ครับสวัสดีครับ ผมสุทินปันดีผู้จัดการสหกรณ์พิชน้ำฝายยางประสบสุขจำกัดนะครับ วันนี้เป็นการรับซื้อผลผลิตของ เกษตรลอยฟ้านะครับของณชัยเปรมจิตนะครับ หรือ ตุ้มโฮมนะครับเกษตรลอยฟ้า ซึ่งเกษตรกรได้นำผลผลิตมาขายที่เข้าร่วมโครงการกับสหกรณ์วิชาน้ำฝายยางประสบสุข วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้เก็บผลผลิตของสมาชิกนะครับ มีทั้งฟักแฟงนะครับ ฟักหอมแล้วก็ฟักทอง รวมน้ำหนักวันนี้ที่เรารับซื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ซึ่งเกษตรกรที่เราเข้าร่วมโครงการนะครับ ภูมิใจแล้วก็มีความตั้งใจที่จะ ต่อยอดในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพพืชที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีโครงการต่อยอดในหลังฤดูการเก็บเกี่ยว คือตุลาพฤศจิกาธันวาอีกประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ แล้วก็พริกอีก หนึ่งร้อย ไร่นะครับ ซึ่ง ทำให้เกษตรกรมีความมั่นใจนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ มีรายได้ที่ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญนะครับโครงการตุ้มโฮมเกษตรลอยฟ้า มีการจ่ายเงินสดทุกรอบในการ รับซื้อสินค้าหรือรับซื้อผลผลิตที่ออกมาในแต่ละรอบแต่ละสัปดาห์ครับ ครับถือว่าตรงนี้สหกรณ์พิชนะฝ่ายยาประสบสุขจำกัด ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของตุ้มโฮมนะครับเกษตรลอยฟ้าโดยการนำ นำของคุณวิชัยเปรมจิตนะครับ ที่ได้เอาพืชดีๆนะครับ แล้วมีราคาประกันไม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานและในจังหวัดลำปางในอนาคตได้ ทำนะครับ แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงต่อไปในอนาคตขอบคุณมากครับ